ผัก 5 ชนิดทานแล้วน้ำตาลพุ่งมีอะไรมาฟังกันครับ ผัก 5 ชนิดที่หลายคนนะครับหลงทานไปครับแล้วคิดว่ามันดีต่อสุขภาพต่อร่างกายครับแต่รู้ไหมครับว่ามันกำลังเสี่ยงทำให้เรามีน้ำตาลที่สูงมากกว่าปกติครับผักชนิดแรกก็คือแครอทนั่นเองครับแครอทนะครับเราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าแครอทมีวิตามิน A สูงบำรุงสายตานะครับแต่รู้ไหมครับว่าแครอทนะครับจากที่ดิบนะครับกลายเป็นสุกจะมีค่าน้ำตาลที่สูงขึ้นครับก็คือมีน้ำตาลเยอะขึ้นนั่นเองดังนั้นเวลาที่รับทานควรรับประทานแต่พอเหมาะครับประเภทที่ 2 ก็คือฟักทองนะครับฟักทองเองนะครับเขาจะมีวิตามิน A นะครับแล้วก็เบต้าแคโรทีนที่สูงครับช่วยบำรุงสายตาได้เหมือนกัน นอกจากนี้นะครับก็มีคาร์โบไฮเดรตครับมีคาร์โบไฮเดรตอยู่นะครับหากเราทานมากเกินไปนะครับก็ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ครับประเภทที่3นะครับก็คือมันฝรั่งครับมันฝรั่งนะครับปกติเขาใช้คาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไฟเบอร์นะครับเมื่อไหร่นะครับที่เราไปประกอบอาหารโดยวิธีการบดกับการทอดนะครับวิธีนี้นะครับก็จะทำให้ตัวของคาร์โบไฮเดรตนะครับมีการย่อยสลายที่มีขนาดที่เล็กลงนะครับก็ทำให้น้ำตาลพุ่งได้เร็วร่างกายมีการดูดซึมไปใช้ได้เร็วแต่ถ้าหากว่าไอเองนะครับที่เปลี่ยนวิธีการทำเป็นการต้มแทนนะครับร่างกายก็มีการดูดซึมไอตัวมันฝรั่งไปใช้ได้ช้าน้ำตาลก็จะขึ้นได้ช้าลงครับประเภทที่4ครับข้าวโพดครับข้าวโพดเองนะครับเขาก็จะให้ในกลุ่มที่เป็นพวกวิตามินนะครับแล้วก็ไฟเบอร์แต่รู้ไหมครับว่าตัวของข้าวโพดเองนะครับน้ำตาลที่ธรรมชาติสูงมากครับดังนั้นนะครับหากเราทานมากเกินไปก็ทำให้น้ำตาลสูงขึ้นการรับประทานก็ควรทานให้พอเหมาะครับที่5นะครับก็คือเผือกนั่นเองครับเผือกปกติจะมีคาร์โบไฮเดรตอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เอาเผือกไปทำให้สุกนะครับคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในเผือกครับก็จะถูกเปลี่ยนรูปครับไปเป็นน้ำตาลครับเมื่อเราทานเข้าไปครับก็จะทำให้ร่างกายมีการดูดซึมน้ำตาลที่อยู่ในเผือกครับไปใช้ได้เร็วขึ้นนั่นเองครับจึงทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นครับ